บนของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมาณโอกาสนี้ด้วยความซาบซึ้งในพระคุณอย่างสูงยิ่ง ค่ะตอนนี้พี่ผู้ชายช่วยไถ่บาตรเลยนะคะไม่มีถุงไม่เป็นไรนะคะถุงไม่พอไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวรับบาตรจากท่านแล้วก็กองรวมกันแนวกลางได้นะคะรับบาตรจากท่านมากองรวมกันเดี๋ยวเราเคลียร์ตอนหลังงานได้นะคะเอามากองรวมกันตรงแนวกลางระหว่างที่ท่านเดินนะคะขอเชิญพี่ผู้ชายน้องผู้ชายนะคะช่วยกันใส่บาตรถ่ายบาตรในเวลานี้ได้เลยนะคะขอบพระคุณเพราะว่าน้องทหารของเราไม่เพียงพอนะคะขอบพระคุณน้องๆทหารด้วยขอรายชื่อน้องๆมททุกอย่างให้พิธีกรอนุโมทนาด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ ในโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านพระเดชพระคุณพระศรีวิสุทธิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่นที่ได้เมตตาจัดโครงการนี้ขึ้นนะคะชาวขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันนะคะซึ่งถือว่าเราได้ช่วยเหลือคนยากคนจนที่ไม่มีแม้แต่บ้านนะคะให้มีบ้านนะคะ ค่ะนิมนต์คณะสงฆ์ประแถวด้านนี้ด้วยค่ะหลวงพี่คะนิมนต์ท่านมาด้านนี้หน่อยค่ะเพราะว่าด้านที่ไม่มีโต๊ะตักบาตรไม่มีพระเลยนะคะ ค่ะ ค่ะนิมนต์วนมาตรงนี้ได้เลยนะคะตรงนี้ตรงที่เจ้าภาพไม่มีกล่องยังไม่มีแถวพระนะคะกราบนิมนต์ค่ะหรือว่าเราขยับมาได้นะคะคนที่ตักบาตรเสร็จแล้วนะคะแถว2แถว3ก็ขยับมาได้นะคะแถว2แถว3ก็ขยับมาได้นะคะมาใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ ตอนนี้แถวนี้นะคะมีหลวงพี่แถวนู้นกำลังเดินมานะคะกำลังมานะคะ ทุกท่านคะในช่วงชีวิตหนึ่งของคนเรานั้นนะคะภาพประวัติชีวิตอันงดงามและน่าประทับใจไม่ใช่สิ่งที่พบเจอกันได้โดยง่ายนะคะคนบางคนอาจต้องใช้เวลากว่าครึ่งชีวิตก็ไม่มีวันพบเจอ คนบางคนอาจใช้เวลาทั้งชีวิตก็ยังไม่เจอนะคะแต่สำหรับบุคคลผู้มีหัวใจทุ่มเทเสียสละอยู่ทุกขณะจิตมีแต่การให้อันยิ่งใหญ่เปี่ยมล้นอยู่เต็มหัวใจ เขาย่อมสามารถสร้างภาพประวัติชีวิตอันงดงามและน่าประทับใจให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและคนรอบข้างได้เสมอค่ะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยินดีพอใจ ประทับนั่งภายใต้ควงไม้สีมหาโพธิ์มากกว่าภายใต้เศวตฉัตรอันโอฬารในพระราชวังอันโออา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยินดีพอใจ นุ่งห่มผ้าจีวรเพียง3ผืนย้อมทาดีแล้วด้วยผ้าเปลือกไม้มากกว่าผ้าที่ ทำจากแคว้นกาสีซึ่งประชีดีแล้วถึง7 ครั้งนะคะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยินดีพอใจ ฉันอาหารในบิณฑบาตที่เหล่าสาธุชนน้อมถวายด้วยจิตศรัทธาเลื่อมใส มากกว่าอาหารรสเลิศในพระราชวัง ทั้งนี้เพราะชีวิตสมณะเป็นชีวิตอันประเสริฐ เป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นในวัฏสงสารอย่างแท้จริง ผลทานที่เราในวันนี้จะเป็นสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง กินใช้ไม่หมดในการสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ จะหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้ ไว้สร้างบารมีอย่าง